บุกออฟฟิศครอสแอปโอนเงินและช้อปปิ้งอันดับหนึ่งของคนไทยในเกาหลี ไปดูกัน
เริ่มกันที่ชั้นหนึ่ง ชั้นนี้เป็นโซนต้อนรับแขก มีที่นั่งทานข้าว ห้องประชุมและมุมขนมกาแฟด้วยค่ะ ถัดมาที่ชั้น สอง คือทีมบริการลูกค้าและ marketing ค่ะ ตอบแชทไว แก้ปัญหาเก่ง และคิดโปรโมชั่นเด็ดๆ ทุกวัน ต้องชั้นนี้เลยค่ะ ส่วนชั้น สาม เป็นบ้านของทีม ไอ ที พัฒนาแอปให้ใช้ง่าย ปลอดภัยและทันสมัยค่ะ มาที่ชั้น สี่ ฝ่ายการเงินและบัญชี ดูแลความถูกต้อง โปร่งใสในทุกธุรกรรม ชั้น ห้า เป็นชั้นของทีม Cross Shop และห้องทำงานของ ซี อี โอ ค่ะ เบื้องหลังทุกกลยุทธ์และการตัดสินใจสำคัญอยู่ตรงนี้เลย ชั้น หก สมายชอบมากเลยค่ะ ตรงนี้คือมุมพักผ่อนและคิดงานของทีมครีเอทีฟค่ะ มีดาดฟ้าไว้สูดอากาศ แถมเห็นวิวคังนัมด้วยนะคะเนี่ย มาที่ห้องสุดท้าย ห้องลับชั้นใต้ดินค่ะ หนึ่งในโกดังเก็บสินค้าของ Cross Shop พร้อมจัดส่งถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็ว และนี่แหละค่ะ คือเบื้องหลังของทุกบริการของ Cross คือทีมที่ใส่ใจจริง ๆ หวังว่าคุณจะรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่ใช้ Cross นะคะ